สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า โอ้โห ตอนเช้าๆ Energy มันก็จะมาอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าตอนคืนบางทีทำคลิปแบบง่วงแล้วไงทุกคน มาเปิดเกมที่เรารักครับ พบกับกิจกรรมเทพเจ้ามังกรยิง เลยนะฮะ โอ้โห เริ่มต้น 3 คูปองนะครับ ก่อนไปรับชมครับฝากอยู่ 2-3 เรื่องก็คือร้านเติมเกม Gor Or For ร้านที่เจ็บให้ทุกคนดูทุกกิจกรรมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 ครับ เย็นนี้นะเย็นวันศุกร์นะครับ ประมาณ 6 โมงไม่แน่ใจเวลานะ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์จับฉลากนะครับสำหรับคนที่ซื้อของร้าน Gor Or For ตั้งแต่ 970 บาทต่อ 1 บิลนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 นะครับ ผมขอรายชื่อทุกคนเบอร์โทรทุกคนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาจับฉลากกันนะครับ โอเค มันไม่มีอะไรมากทุกคน random เลข แล้วก็เลขประจำตัวทุกคนน่ะอยู่ตรง Excel ตรง description นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ มีการไลฟ์แน่นอนโปร่งใสแน่นอนครับ มาเรามาพบกับกิจกรรมนี้ครับ ไปส่องแล้วทุกคนมันคือรังผึ้ง แล้วก็ คลิปนี้นะครับ ปกติผมจะหา ID ยืมนะครับ แต่ว่าหาแล้วครับผมหาแล้วหาอีกไม่มีใครให้ยืมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เจ็บที่ ID ลอง2ฮะ เพราะ ID หลักมีแล้วลอง1มีแล้ว ก็เหลือ ID นี้ยังดีที่ยังไม่มีฮะ ไม่งั้นไปเติมให้น้องที่ออฟฟิศอีกแล้ว ฉันไปลุยครับผม กิจกรรมนี้ครับรังผึ้งอันดับแรกมันจะให้เราเลือกตัว ของรางวัลใหญ่ครับ ในที่นี้ผมก็กดเลือกมาแล้วนะ เป็นเอมิลี่นะครับ โอเค แล้วก็เปิดรังผึ้งครับ เปิดได้สูงสุด 5 ช่องนะ เมื่อสะสมครบอะไรต่างๆ การันตีก็จะได้รับของรางวัลที่อยู่ข้างล่างนะครับ ผู้เล่นต้องเปิดให้ครบกำหนดอะไรก็ว่าไปนะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ พอมาดูในกติกาละเอียดเนี่ย มันไม่มีบอกครับทุกคนว่าแต่ละช่องเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องเจ็บเองครับผมไม่อยากรีวิวแห้งมันดูไม่จริงใจยาฮู มา มันจะมี 4 ช่อง 8 ช่อง 11 ช่องนะครับ ขอเปิดแบบ 4 ช่องก่อนครับ บับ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 ตรงกลางครับแหวกครับผม 36คูปองเริ่มต้นอยู่ที่ 2,516 นะครับ มาดูกันว่าจบกิจกรรมมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ ผมว่ามันไม่ควรต้องแพงนะ ไม่ควรต้องเกิน 1,200 นะ ไอยอนอันเนี้ย มันถ้าเกินเนี่ยมันเกินไปนะครับ มา 4 ช่องครับผม เพชรล้วนครับ โอเค ผมต่อไป 8 ช่องนะฮะโอเคเปิดอีก 4 ครับ คัมภีร์ 10 ครับผม โอ้โห อีโมจิล้วนนะครับ มา แล้วต่อไปครับ ขออีก 3 ช่องเพื่อให้มันครบ 11 นะครับ 1 2 3 ไปลุย แตกพ่ายครับ นี่เห็นไหม ถ้าเปิดตามช่องแบบนี้นะ มันจะได้ลดพิเศษนะครับ จาก 149 เหลือ คือประหยัดไป 98 อ่ะ ผมสังเกตหลายทีแล้ว ถ้าเป็นกิจกรรมรังผึ้งอ่ะ เราเปิดให้มันลงช่องครับ มันจะได้ลดนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้เปิด 3 ช่อง ลดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ เหลือ 149 ประหยัดไป 98 นะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาเหมาเนาะให้เลยนะ แล้วก็ step คือคุณต้องเปิดแบบที่ผมเปิดนะ แบบเปิดล็อกช่องมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่องหลังคุณค่อยเปิดทีละช่องอะไรค่อยว่ากันนะครับ มา ยืนยันครับ เอมิลี่แตกครับผม มาคราวนี้เราจะเปิดแค่ทีละช่องนะครับ คูปองตอนนี้หายไป 500 นะครับ มาดูราคาเหมาของยอนนะครับ 500 บวกกับ 995 เอาเรื่องทุกคน 1,300 1,400 แต่ก็ได้ skin แถมคือไอตัว legend 1อันนะครับ แล้วก็จะมีตัว limited ส้มนะที่เป็นซิลกับอเลนอีก 1 อันนะครับ โอเค ขอให้ไม่เหมาครับ 99 ครับ ช่องนี้เรียบร้อยครับ เว้นครับ ช่องนี้ ผมว่ามันจะอยู่ช่องนี้เปิดเลย นี่ไง มันหลบครับตอนแรกอ่ะยอนอยู่ตรงนั้นแล้วเฮ้ย ไอกอฟอเปิดหลบแป๊บแป๊บนะครับ ไป ช่องนี้ PGM ถ้าฉันเหมาอ่ะ คนจะเปิดตามน้อย แกเอามาขาย 1,400 1,500 PGM มันแพงไป ถ้าแบบเหลือ 1,100ใช่ไหมคนก็จะแบบหุย 1,100เองเหรอได้2ตัวกินแถม ได้นะ แต่ถ้าแกให้ฉันเหมา คนเขารู้กันไปหมื่นคนว่าแกหลอกเขาแกล็อกเลทเข้าใจปะ กดไปดิทีเผลอ โอเค นี่ขนาดไอดีลองไม่รู้จะลองยังไงแล้ว ก็ยิ่งเหมานะครับ ไป นี่ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ยอน Celestial นะฮะ น่าจะตรงแพ็คอยู่ที่ 1,260 บาทได้ 1,610 คูปองนะครับสำหรับการเหมายอนนะ เฮ้ยเหงาเงาครับผม ไปกดรับรางวัลทุกอย่างนะครับ นี่กิจกรรมมันก็ตามนี้นะทุกคนแล้วก็กล่องวาเลนไทน์นะครับ ที่ผมมีคลิปก่อนหน้านี้แล้ว เป็นการแบบ versus กันเลยระหว่างกล่องกับวงแหวนนะ สรุปกล่องชนะนะ ชนะแบบเยอะด้วยนะ วงแหวนนี่คือสุ่มแบบเน้น skin แตกนะครับ ส่วนใครที่อยากเก็บช็อกโกแลตนะ เหลือเท่าไหร่ก็ไปเปิดกล่องฮะ แต่ถามว่ากล่องเกลือไหม เกลือครับผม แต่ก็ดีกว่าไปหมุนวงแหวนนะครับ เจ็บให้ดูทุกกิจกรรมนี้มาอุดหนุน แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปให้โลกรู้หน่อยครับว่าช่องนี้มันตึงจริง เงินเขาเหลือจริง ไม่ใช่ฮะ คือจะเจ็บคนเดียวมันจะได้จบๆครับ จะได้รู้กันใหม่ทั่วโลกนะ ไปกดรับทั้งหมดครับว่าได้อะไรบ้าง Let's go นี่ ปีนขึ้นมังกรไป เป็นหนังตะลุงฮะน่องแนงน่องแนงน่องแนงน่องแกระนี่มาแล้วครับผมนี่ยิงว่ามังกรเปลี่ยนเป็นธนูครับผม ฉันน่ะถือมังกรอยู่ในมือฮัลโหล แค่นี้เลยเหรอ
Meet your maker.
นี่รวบผมครับรวบตึงฮะเตะครับบับบับครับ โอ้โห
Wow.
กังฟูไปอีกนะครับ มา ไปที่กระเป๋าแป๊บหนึ่งฮะนี่อันนี้กรอบยอนเดี๋ยวจะไปแต่งโปรไฟล์ให้ดูนะครับนี่แล้วคุณอย่าลืมครับท่าเต้นนะ ค่อยว่ากัน ยอนกระโดด3ขั้นนะแชะแชะแชะครับผมน่าจะดีกว่านะน่าจะดีกว่า ไปต่อไปครับเป็นตัวอเลนครับมีหมดแล้วก็รับไปดิ20คัมภีร์ตึงๆไปดิแต่เดี๋ยวค่อยแกะครับผมเก็บไว้ผมชอบสายเก็บนะ มาแต่งโปรไฟล์ยอนครับ คือมันเป็นระดับ miracle นะแต่ว่าไอตัว HOK ที่ collab มาคือเหมือนจะสวยกว่าแวบๆเล็กน้อยนะ นี่กรอบก็เป็นสีทองนะ ไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันดีกว่า ยอนเป็น carry นะครับ บวกกับ skin นี่ไป อ้าวรับมาแล้วนี่อยู่นี่ไง โอ้โหเป็นไงรูปทองเลย นี่แบบกล้ามแขนนี่แน่นบักนะฮะเพราะว่าแบบยิงเนี่ยธนูไง วันๆนะนี่แล้วก็โอ้โห ตัวมันทองอร่ามนะแบบมีออร่าแบบเฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยถ้าไม่ได้รีวิวเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งโปรไฟล์ทุก skin หรอฮะ โอเคมันก็มีความแบบ ออร่าออกมานะ ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใน ID หลักแล้วก็รีวิวทุก skin ของยอนกันนะครับมาตัดเข้ามาใน ID หลักของ Gor For ครับที่มีทุก skin ของ ROV ไม่ถึงขนาดนั้นขาดอยู่4 skin นะครับ แล้วก็ไม่เอามาขายเขาไม่มาขายแล้ว3 skin นะนั่นคือ skin rank นะ เหลืออีกอันนึงที่เป็น Bright Collab ครับที่จะเอามาขายนะมาดู skin ของยอนนะครับยอนก็แอบเยอะเหมือนกันนะ12 skin ครับไม่แย่เลยเพราะว่าทำ carry มาก็ได้ขายนะครับไปที่แรกที่มีเอฟเฟกต์นะครับนั่นคือ Demon Archer นะครับมาขายบ่อยคือ99 199เนี่ยอันนี้เป็นระดับแบบแพงเลยนะ Ultimate นะทำเป็นเล่นนะต่อไปครับเป็น Sword นะ นี่แน่ฉันเป็นทหารฮะทหารอะไรใช้ธนูวะโอ้โหธนูมันก็แบบไซเบอร์แบบตำรวจหน่อยๆนะไปต่อไปครับนี่ Shadow Archer ครับผมมีชุดแต่งนี่แหละชุดแต่งของผมเป็นสีเขียวนะมีหลายชุดครับผมถ้าจำไม่ผิดนะนี่มีสีฟ้าสีอะไรเงี้ยถ้าไม่แต่งเลยจะเป็นสีเขียวนะครับรู้ทำไมรู้เยอะเกินแฟนพันธุ์แท้ต้องเข้าแล้วป้าต่อไปครับเป็น Winter Party นะครับชุดแต่งมีเขากวางมีธนูอะไรต่างๆก็เต็มชุดแน่นอนนะอยู่ใน ID กอคุณก็ต้องเต็มชุดนะนี่ชุดก็มีต่างๆนานาครับผมตามนั้นนะชุดก็เนี่ยคุณจะเลือกสีอะไรก็เลือกไปนะครับต่อไปครับเป็นนี่เป็นแบบครูสอนเลขครับผม pi r กำลัง2บวก7เนี่ยก็จะ Primordial Master นะครับเป็นอาจารย์สอนเลขยอนนะสอนฟิสิกส์แหละต่อไปครับที่มีเอฟเฟกต์ฮะพี่แจ๊ดมีป่าวะเหมือนจะไม่มีนะพี่แจ๊ดอ่ะแต่ว่ามีเสียงพี่แจ๊ดนะครับพี่แจ๊ดครับมาอุดหนุนร้านกอฟอได้นะครับขอบคุณครับผมรู้ว่าพี่แจ๊ดแฟนพี่แจ๊ดเขาเล่นชอบเล่น RoV นะฝากร้านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมใหญ่อ้อมน้อยด้วยนะครับไปต่อไปครับ Endless Star ครับผมนี่ยอนที่ collab กับ HOK เป็นยอนหุ่นยนต์นั่นเองยิงไปทียานระเบิดบังฮะเรียบร้อยโอ้โหเป็นไงเป็นไงเฟี้ยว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 นะครับต่อไปครับเป็น พระเอกของเราวันนี้ Celestial Masksman นะครับ น้องแนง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 ฮะโอ้โห miracle จริงมั้ยวะเนี่ย miracle ปลอมหรือจริงไม่รู้นะอ่ะปรับสุดแล้วครับ แล้วก็เราไปทดลองกันเลย นี่แน่ มาดูกันที่โมเดลก่อนครับ ก็เอาจริงๆก็ผมว่าผมชอบเล่น skin นี้สุดในยอนแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นคู่แข่งไงตัว HOK ไงใช่ไหม มาดูท่า warp กันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนั้นยิงพื้นแล้วก็แบบพื้นแตกแล้วก็มุดเข้าไปนะฮะอันนี้เป็นยังไงโยนธนูขึ้นไปครับมังกรไล่รำครับเฮ้ยนี่แต่งเป็นแบบ คณะเชิดสิงโตครับมีเดินตามมังกรเล็กน้อยครับไปมังกรไป นี่แล้วก็ควงครับควงกระบองเชิดสิงโตไงตั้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 งโอ้โหแล้วก็ควงบินขึ้นฟ้าไปนะครับ สวยทุกคนใช้ได้ท่า warp นี่โอเคให้ไม่แย่ครับ โอ้โหท่าหนึ่งครับเป็นการแบบว่าเรียกมังกรนะแล้วก็มาปักลงพื้นหน่อยเฮ้ย เออ ตะโกนเรียกมังกรนะเหมือนยิงอะไรขึ้นฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ลงมาเป็นมังกรนะครับ ต่อไปครับ skill 2นะ เงี้ยว ตามนั้นทุกคน โอเคไปเดี๋ยวไปดูตอนยิงโดนเทนดีกว่า แบะเข้าไปฮะ นี่ท่า passive นะครับ โอ้โหเหมือนแรงครับผมแต่ถ้าไม่มี item แบบเบาตดแน่นอนครับ นี่แน่ นี่แน่ท่า2แล้วท่า1แล้วครับท่า warp แล้วต่อไป ultimate ครับ วินอยู่ๆเรียกลมแล้วก็มีมังกรเลื้อยไปครับเป็นวงแล้วแบบมีมังกร แบบฝังนะ โอ้โหนี่ตึบ ตึบเป็นแบบดาวตกแบบ โอ้โหธนูมันเบาๆนะที่ตกจากฟ้าน่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin นี้ก็ ผมมองว่าแพงไปนะครับสำหรับ Miracle แล้วก็มันมี skin ทางเลือกอย่างตัว HOK นะ ก็ สายมีคนที่เป็น main เท่านั้นแหละครับที่จะซื้อนะ แล้วก็ มาขายแบบนี้แอบแพงครับแต่ก็ คนเป็น main อ่ะถ้าเรารักอ่ะใช่ไหมไม่มีคำว่าแพงฮะถ้าได้เล่นไม่มีคำว่าแพงแน่นอนฮะแต่ skin ที่ผมซื้อมาทุกอันนะแพงทุกอันนะเพราะไม่ได้เล่นครับผมมัวแต่เติมเกมลูกค้านะจ๊ะ ไปวันนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็เจอกันตอนเย็นนะน้องให้อุ่นมาไลฟ์นะแล้วก็อย่าลืมมา donate ค่าเทอมเด็กให้ด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจทุกช่องทางนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย